นิทานกระต่ายที่ฉลาด กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่สีเขียว มีสิงโตตัวหนึ่งที่คิดว่าเขาเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุด และที่กล้าที่เขาชอบที่จะอวดความแข็งแกร่งของเขาด้วยการไล่ตามสัตว์อื่นๆ วันหนึ่งเขาได้พบกับกระต่ายตัวน้อย สิงโตคิดเขาสามารถจับกระต่ายได้อย่างง่ายดาย แต่กระต่ายนั้นเร็วมาก กระต่ายวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และสิงโตก็ไล่ตามเขาไปจนถึงแม่น้ำ เมื่อถึงแม่น้ำกระต่ายก็หยุด แล้วบอกว่าเดี๋ยวก่อน ฉันมีเรื่องท้าทายให้คุณเห็น สะพานสามแห่งตรงนั้น คุณต้องข้ามแม่น้ำโดยเดินข้ามสะพานสามแห่งที่อยู่ข้างหน้า กระต่ายพูด แต่จำไว้ว่าคุณต้องทำตามกฎสองสามข้อ เดินตลอดความยาวของสะพานแต่ละแห่ง ห้ามถอยหลังใช้แต่ละสะพานเพียงครั้งเดียว แล้วไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง สิงโตคิดว่ามันฟังดูง่าย เขาก็เลยตกลงที่จะท้าทาย แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถข้ามสะพานได้ มันก็เหมือนกับการเดินเป็นวงกลมอย่างหงุดหงิด และสิงโตก็ถ่อมตัวลง และตระหนักว่าเขาถูกกระต่ายฉลาดแซงหน้าด้วยความเขินอาย เฝ้าดูกระต่ายหายตัวไปในป่า ตั้งแต่วันนั้นสิงโตจึงได้เรียนรู้ว่า ความเข้มแข็งไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญ บางครั้งความฉลาด การใช้สมองก็มีคุณค่าไม่แพ้กัน และเขาก็ไม่เคยประมาทพลังของจิตใจที่ฉลาดอีกเลย